ก่อนจะรับพร อาตมาขอกล่าวอนุโมทนากถา เพื่อให้เกิดความสบายใจ ความรื่นเริงบันเทิงใจ วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มารวมกันในการบำเพ็ญบุญกฐิน ที่วัดป่าอุบลวัน นะซึ่งก็เป็นวัดที่พวกเราทั้งหลายได้ช่วยกันสร้างมาได้5 ปีแล้วย่างเข้าปีที่6มีพระอยู่จำพรรษาทั้งหมด6 พรรษาผ่านไปแล้ว แต่ถ้านับเป็นปีก็ประมาณ5 ปีเศษๆนี่ก็เรียกว่าเป็นวัดที่กำลังจะ ก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วง วันที่8นี่ก็มีประชาคมหมู่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านให้กำนันให้ท่านนายกมาช่วยกันสนับสนุนให้สนับสนุนอย่างเดียว วันที่8นี่ให้ท่านสสมาดูด้วยนะเป็นประธานท่านนายอำเภอบ้างปลัดอำเภอบ้าง นะถ้าผ่านการประชาคมแล้วก็ นะขอสร้างขอดำเนินการสร้างวัดแล้วก็ขอตั้งวัดขอวิสุงคามสีมาไปตามลำดับ วันนี้พวกเราก็ชื่อว่าได้มาช่วยสนับสนุนนะได้ช่วยเป็นเสบียงในการขับเคลื่อนการพัฒนาวัด นะจะไปเปรียบเทียบก็เหมือนอย่าง เติมน้ำมันรถนั่นแหละ ถ้าเติมน้ำมันรถเลยรถมันก็วิ่งไปได้ตั้งไกล ถ้าน้ำมันหมดเนี่ยมันก็จอดเลยแหละรถจอดเลยวัดก็เหมือนกัน นะถ้าขาดจตุปัจจัยนะญาติโยมที่คอยสนับสนุนบางทีมันขาดช่วงไปอย่างนี้มันก็หยุดชะงักเหมือนกัน เหมือนต้นไม้มันไม่ได้กินอาหารมันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงนั่นแหละ มันก็ไม่สามารถที่จะผลิดอกออกใบได้นะต้นไม้มันก็หยุดชะงักบางทีก็ตายไปเลยก็มีเพราะว่ามันขาดอาหารหล่อเลี้ยง วัดวารามนี่ก็เหมือนกันนะถ้าขาดแรงสนับสนุนจากหมู่บ้านจากชาวบ้าน แล้วก็ญาติธรรมทั้งหลายก็มันก็ไปได้ยากพระสงฆ์ก็อยู่ลำบาก พระสงฆ์จะอยู่ได้ก็อาศัยญาติโยมชาวบ้านนะเป็นหลักในการใส่บาตรนะจังหันมาทำบุญ นะเพราะว่าพระสงฆ์นี่ก็อาศัยกำลังจากญาติโยมญาติธรรมโดยเฉพาะชาวบ้านผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านนี่ช่วยสนับสนุนเป็นประจำนะส่วนญาติโยมที่มาจากทางไกลก็มาในช่วงเทศกาล แต่ที่เป็นหลักจริงๆก็คือชาวบ้านของเราบ้านเกษตรพัฒนาเกษตรสมบูรณ์ นะคุ้มต่างๆแล้วก็บ้านใกล้เคียงด้วย พระสงฆ์ก็ไปบิณฑบาตทุกวันทุกวันถ้าไม่มีกิจนิมนต์ นะญาติโยมก็มีส่วนช่วยนะช่วยให้กำลังแก่พระสงฆ์พระสงฆ์ก็มาขับเคลื่อนงาน พัฒนาวัดนะส่วนญาติโยมทางไกลเราก็มาตามเทศกาลบุญกฐินบุญพระป่าอย่างวันนี้ก็ เรามาช่วยกันคนละไม้ละมือตามกำลังศรัทธาคนละมากคนละน้อยนะก็แล้วแต่ความพร้อม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เสียสละลงไปมันไม่สูญเปล่านะมันจะทำให้ศาสนาของเราอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ แล้วก็เกิดความเจริญก้าวหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพุทธศาสนาศาสนาของเราก็ จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาตมาก็ขออนุโมทนาใน กุศลเจตนานะของคณะศิษยานุศิษย์ของพ่อธรรมชโย นะปีนี้ท่านอายุครบ80พรรษานะก็ชื่อว่า นะเป็นการแสดงออกนะถึงความเคารพครูบาอาจารย์อายุวัฒนมงคล นะให้ท่านอายุ เรียกว่าอายุยืนยาวนานอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของคณะศิษยานุศิษย์ทุกคน แล้วก็พวกเราได้แสดงออกได้ทำกฐินกัน 30,000 กองเหมือนกันทั่วประเทศไทย วัดป่าอุบลวันก็ถือว่าได้รับแรงสนับสนุนจากคณะศิษยานุศิษย์นะของหลวงพ่อธรรมชโย คณะวัดพระธรรมกายนะก็เป็นเจ้าภาพเป็นหลักเป็นต้นให้ นะถ้าจะพูดเป็นต้นไม้ก็เหมือนกับว่าเป็นลำต้น ญาติธรรมทั้งหลายที่มาร่วมกันก็เป็นกิ่งก้านสาขาเป็นดอกเป็นใบไปประมาณนี้แหละ มันก็เลยเกิดเป็นต้นกฐินที่สมบูรณ์นะอาศัยแรงศรัทธา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โยมจากกรุงเทพมหานครโยมกวงโยมสมพงษ์โยมน้อย จากเยอรมันนะไม่ใช่ใกล้ๆนะมาจากเยอรมันบินตรงมาเลย <laughs> ด้วยอำนาจบุญบุญเป็นเครื่องจูงใจ นะทำให้อยู่ไกลขนาดไหนก็มาร่วมบุญอย่างโยมกวงนี่เป็นเจ้าภาพกฐินมาได้20 ปีใช่ไหม20 ปีปีนี้นะเป็นเจ้าภาพกฐินวัดถ้ำน้ำทิพย์พรุ่งนี้ก็จะทอดถวายวัดถ้ำน้ำทิพย์ ครูบาอาจารย์ <laughs> ก็นิมนต์ต่อไปเลยตอนเย็นนี้ก็รวมญาติโยมก็เหมือนกันนะใครยังไม่เคยเห็นวัดถ้ำน้ำทิพย์ก็ไปร่วมบุญได้ เย็นวันนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์จากต่างประเทศก็มีนะโน้นมาจากสวรรณเขตก็มี <laughs> จากประเทศลาว นะจากเมืองปากซองจากเมืองจำปาสักนี่จะเอารถไปรับอยู่ นะคณะญาติธรรมจากฝั่งโขง เมื่อคืนนี้ก็ได้อาจารย์แก้วมาจากสวรรณเขตนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์คุ้นเคยกัน วัดท่านอาตมาก็ได้มีส่วนได้ไปเริ่มก่อตั้งตั้งแต่โน้น30 กว่าปีมาแล้ว วัดป่าท่าโพนะเมืองสวรรณเขตนะท่านก็ได้มาร่วมงานเมื่อคืนได้แสดงธรรม ให้ญาติธรรมฟัง วันนี้พวกเราทั้งหลายก็ชื่อว่าเรามาทำสิ่งที่ควรทำ คือทำหน้าที่ของความเป็นอุบาสกอุบาสิกานะคือมีส่วนช่วยสนับสนุนขับเคลื่อนพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่ได้นะถ้าเป็นการปลูกต้นไม้ก็เหมือนกับว่าเรามาให้น้ำให้ปุ๋ย นะปกตินี่ต้นไม้บางต้นนี่ให้น้ำให้ปุ๋ยทีหนึ่งบางทีมันก็คุ้มไปได้หลายเดือน แต่บางอย่างอย่างต้นทุเรียนนี่ต้องให้ทุกวันแล้วก็ต้องให้สม่ำเสมอให้เป็นเวลาด้วย นะปลูกทุเรียนนี่ปลูกยากมากนะถ้าใครไม่เห็นต้นทุเรียนนี่ก็ไปดูได้หลังศาลานี่ นะสวนของโยมสำริดนะแกทำรายได้ปีหนึ่งเป็นล้านเลย <laughs> ปลูกทุเรียนเยอะมากนะต้นก็กำลังสวยงามปีหนึ่งปีหนึ่งก็เก็บได้หลายตัน นะทุเรียนก็มีราคาด้วย ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะเหมือนกับเลี้ยงเด็กทารกก็ไม่ปานนะให้น้ำเป็นเวลามากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ได้ นะบางทีมันมีกรรมวิธีหลายอย่างบางคนอยากจะปลูกก็ปลูกไม่เป็นก็ตายหมด แต่คนที่เรียนมาได้ศึกษามาแล้วก็มีประสบการณ์นี่สามารถปลูกได้ นะการที่เราทนุบำรุงพุทธศาสนาก็เหมือนกันกับเราปลูกต้นไม้นั่นแหละ ถ้าเรามีการดูแลเอาใจใส่นะพุทธศาสนาของเราก็อยู่ได้ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะรับช่วง จากบรรพบุรุษของเรานะพวกบรรพบุรุษของเราก็เรียกว่าได้รับช่วงมาแล้วนะศาสนามันอยู่มาได้ใน 2,000 กว่าปี ตอนนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนหน้าที่ของชาวพุทธในยุคของเราเนี่ยก็เราก็พยายามขับเคลื่อน ทนุบำรุงพุทธศาสนาวัดวาอาราม วัดที่ยังไม่ได้สร้างหรือเพิ่งสร้างใหม่เราก็ช่วยกันวัดเก่าแก่แล้วก็ อาศัยคนรุ่นเก่าเขาสร้างเอาไว้เราก็มีส่วนได้สร้างวัดนี่แหละวัดป่าอุบลวันนี่เรียกว่าเป็นผลงานของผู้ใหญ่บ้านของกำนันของชาวบ้านของเรา อันนี้เรียกว่าเป็นผลงานแท้ๆเลย <laughs> วัดเก่าๆก็เป็นผลงานของคนรุ่นเก่านะเราสร้างผลงานรุ่นใหม่ๆของเรานี่เป็นที่ภาคภูมิใจ โดยเฉพาะในเจ้าภาพถวายที่ดินเนี่ยเจ้าภาพโยมโปโยมอุบลวัน นะให้เกียรติเป็นพิเศษเพราะว่าแกเป็นผู้ที่ถวายที่ดิน นะสวนยางตัวนี้นะถวายสวนยางเนื้อที่ประมาณ 15-16 ไร่นี่ก็แกก็ล่วงลับดับขันไปแล้วบั้นปลายชีวิตแกก็ทำสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลนะเพื่อจะเป็นเครื่องบันดาลเครื่องผลักดัน ให้ไปสุคตินะแกก็คิดได้ประมาณนี้ก็ได้เสียสละได้คุยกับครอบครัวพ่อบ้านลูกสาวลูกชาย ตกลงกันอาตมาก็ รับไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ชุมชนแก่หมู่บ้าน อีกส่วนหนึ่งก็ดินทางด้านโน้นนะที่ตะวันตกนะคุณพ่อใหญ่ขุนเนี่ยก็ร่วมบริจาคด้วย ประมาณ4 ไร่มั้งด้านทิศเหนือก็ โยมโหนมาช่วย อีก1 ไร่รวมกันแล้วก็ประมาณเกือบ20 ไร่นะวัดของเรา ตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นวัดให้ถูกต้องสมบูรณ์ พวกเราทั้งหลายแม้เราจะไม่ได้เสียสละที่ดินแต่เราก็มีส่วนช่วย ในการขับเคลื่อนถวายจตุปัจจัยมากน้อยตอนนี้เราก็เป็นการสร้างเสนาสนะศาลาบ้างห้องน้ำบ้างแล้วก็โรงครัวบ้างกุฏิวิหารอะไรต่างๆ ก็อาศัยกำลังศรัทธาของญาติโยมแต่ละปีละปีนี่แหละ นะบางปีนี่โยมมาทอดกฐินปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ก็ใช้ไปได้ตั้งหลายเดือนนะได้บางทีก็ใช้หนี้ก็มีบางทีก็ได้สร้างงานใหม่ขึ้นมาบางทีก็ติดค้างอะไรไว้ก็ไปได้ไปใช้หนี้เขาอันนี้ก็นะมันเป็นการบริหารภายในวัดของเราแล้วแต่ความจำเป็น แล้วแต่เจ้าอาวาสจะเห็นความเหมาะสมพวกเราก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่หาจตุปัจจัยมาให้ท่าน ท่านก็ได้บริหารภายในวัดสิ่งไหนที่มันขาดตกบกพร่องท่านก็หามาใส่ สิ่งไหนที่มันชำรุดทรุดโทรมก็ซ่อมแซมไป สิ่งไหนที่มันยังไม่มีก็ต้องพยายามสร้างให้มันเกิดมันมีให้มันมีความสมบูรณ์ทำให้เรามีความสะดวกสบายเวลาเรามาทำบุญแต่ละปีละปี วันนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้มีความพร้อมเพรียงกันจากหลายๆฝ่าย ญาติธรรมชาวบ้านบ้างแล้วก็จากวัดสาขาต่างๆบ้างจากกรุงเทพบ้าง จากคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยบ้างทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันก็เลยเป็นบุญอันมหาศาลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ นะเป็นบุญกฐินที่มีพลังมากนะวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ให้ภูมิใจว่าสิ่งที่เราได้ทำลงไปในวันนี้มันจะไม่สูญเปล่ามันจะไปอยู่ในจิตใจของเราทุกคน มันจะแตกต่างจากการที่เราซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของสิ่งเหล่านั้นมันได้มาแล้วมันก็ลืมไปมันจะไม่ตกค้างอยู่ในใจจะเรียกว่าเป็นบุญไม่ได้ แต่การที่เราเสียสละทรัพย์มากน้อยลงในพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้มันจะไม่สูญเปล่า มันจะไปอยู่ในจิตสำนึกของพวกเราทุกคนมันจะไปกระตุ้นจิตของเราให้มีความจดจำแล้วก็มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขต่อไปในโลกเบื้องหน้า ถ้าเราได้สร้างบุญได้สะสมไว้ซึ่งบุญบุญนี่แหละก็จะเป็นที่พึ่งของเราเมื่อละโลกนี้ไป ถ้าเราได้สะสมซึ่งบุญอยู่ตลอดนะบุญก็จะนำความสุขมาให้ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้ก็เชื่อว่ามันเป็นแรงบวกไม่ใช่แรงลบนะจิตใจของเราจะมีกำลังนะมีความสุขมีความร่มเย็นเราจะมีความรู้สึกว่าปลื้มใจ ถ้าเราได้ทำสิ่งดีๆไว้ในพุทธศาสนาแล้วก็มันจะเป็นพลานิสงส์พระพุทธเจ้าของเราจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็เพราะอาศัยท่าน ทำบุญทุกภพทุกชาตินั่นแหละจนมันมากเพียงพอ มันก็จะก่อให้เกิดเป็นพลังงานอันมหาศาลจนสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ พวกเราก็เหมือนกันเราต้องพยายามสะสมบุญแต่ละภพละชาติแต่ละวันละปี นะให้มันมากพอมันจะมีพลังงานที่จะผลักดันให้เราไปสู่สุคติได้โดยง่าย แล้วก็จะเป็นกำลังในการที่จะขับเคลื่อนให้เราให้ตกไปสู่กระแสแห่งมรรคผลนิพพานด้วย วันนี้อาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ขอชื่นชมอนุโมทนาในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขออำนาจบุญกุศลนะที่เราได้กระทำในครั้งนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัย เป็นบุญเป็นกุศลส่งให้พวกเราทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ก็ขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา